สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มกับการทำนายดวงชะตาราศีประจำเดือนมีนาคม 2565 นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีธนูนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 16 ธันวาคมถึง 13 มกราคมนะครับผมสวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 8,000 ท่านแล้วนะครับผมเกือบๆจะ 9,000 ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้เวลา 6 โมงเย็นนะครับผมกิจกรรมไลฟ์สดดูดวงฟรีคนละ1คำถามขอบคุณแฟนรายการนะครับในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับส่วนสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมสนุกรายวันให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพลิกอากาศคลิปต่อไปก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพลิกอากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำ timestamp เอาไว้ให้นะครับผมโดยจะแบ่งออกเป็นช่วงการงานการเงินและความรักนะครับใครอยากจะกดเข้าไปดูในช่วงไหนก็สามารถเข้าไปดูได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากได้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับการทำนายดวงของชาวราศีธนูประจำเดือนมีนาคมนี้นะครับผมเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับขอดวงการงานของชาวราศีธนูประจำเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีธนูนะครับ ขอดวงการงานของชาวราศีธนูนะครับ สำหรับดวงการงานของชาวราศีธนูนะครับผมในช่วงประมาณปลายเดือนกุมภาก่อนที่จะเข้าสู่เดือนมีนาคมนะครับผมการงานของคุณจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผมผู้หลักผู้ใหญ่ให้การผลักดันสนับสนุนมากพอสมควรนะครับในบางคนอาจจะได้ไปทำงานเก่าๆหรืออาจจะมีจ็อบเก่าๆเข้ามาหาคุณก็เป็นไปได้นะผมไม่ว่าจะเป็นถ้าคุณทำงานธุรกิจส่วนตัวนะอาจจะมีลูกค้าเก่าๆกลับเข้ามาหาคุณก็เป็นไปได้นะเพราะมีไพ่ของตัว King of Cup เนี่ยหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การผลักดันสนับสนุนแล้วก็ตัว6ถ้วยนี่หมายถึงสิ่งเก่าๆนะผมอาจจะเป็นลูกค้าเก่าๆหรืออาจจะเป็นเจ้านายเก่าๆผลักดันส่งเสริมคุณดีพอสมควรเลยนะในช่วงปลายเดือนกุมภาก่อนที่จะเข้าสู่เดือนมีนาคมนะครับผมคุณจะได้รับจ็อบเก่าๆงานเก่าๆหรืออาจจะได้รับของขวัญอะไรต่างๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้นะผมหรืออาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปเลยก็เป็นไปได้หรือในบางคนอาจจะได้ออเดอร์จากลูกค้าเก่าถ้าคุณทำงาน พวกเกี่ยวกับการค้าขายหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมคุณอาจจะได้รับออเดอร์จากลูกค้าเก่าๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นออเดอร์ที่ดีมากพอสมควรสำหรับคุณเลยนะครับผมแต่เข้าสู่ในช่วงต้นเดือนมีนาคม งานของคุณที่มาเหมือนจะมาดีๆนะกลับกลายเป็นมีปัญหาขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็น่าจะมีปัญหาจากคนรอบข้างจากเพื่อนร่วมงานเนี่ยแหละครับผมค่อนข้างที่จะสร้างความแบบปวดหัวให้คุณมากพอสมควรนะครับผมเหมือนจะแทบพึ่งพาใครไม่ค่อยจะได้เลยนะครับผมเหมือนคุณจะต้องหนักจะต้องเหนื่อยกับคนเดียวอยู่ตลอดเวลานะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสมากพอสมควรนะในช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับผมจะเป็นช่วงที่การงานของคุณเนี่ยมีปัญหานะมีปัญหากับคนรอบข้างบริวารก็สร้างปัญหาให้คุณหนักอกหนักใจมากพอสมควรนะครับผมแล้วก็อะไรบางอย่างที่เหมือนจะมาดีๆเนี่ยครับกลายเป็นมีปัญหาแล้วก็ทำให้คุณต้องเหน็ดต้องเหนื่อยแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับพึ่งพาใครแทบจะไม่ได้เลยนะครับผมในบางคนอาจจะไปเจอแบบว่าเจอพวกขึ้นใต้น้ำหรือว่าเจอพวกแบบว่าอะไรอะครับเจอพวกเล่นไม่ซื่อนะครับผมพวกแทงหลงแทงหลังก็เป็นไปได้นะเพราะว่ามีไพ่ของตัวแฮงแมนขึ้นมาครับผมแล้วก็ขึ้นมาคู่กับตัวเก้าไม้เท้าเนี่ยทำให้คุณเหมือนกับเกิดความหวาดระแวงกับเพื่อนร่วมงานกับคนรอบข้างมากพอสมควรนะครับผมระวังคลื่นใต้น้ำระวังคนขัดแข้งขัดขาให้จงหนักเลยนะครับผมสำหรับชาวราศีธนูในช่วงประมาณต้นเดือนมีนาคมนะครับผมแต่ถามว่าพอผ่านช่วงต้นเดือนไปเข้าสู่กลางเดือนการงานของคุณก็จะกลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเคลียร์ปัญหาให้คุณก็เป็นไปได้นะผมเพราะมีไพ่ของตัว The Empress นะผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีธนูนะในเดือนมีนาคมเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีเลยนะครับผมทั้งมาจากลูกค้าเก่าลูกค้าเก่าหรือมาจากลูกค้าใหม่อะไรต่างๆก็นานาก็ตามหรือจะเป็นเจ้านายของคุณก็ตามนะผมแต่คนรอบข้างและก็ดวงบริวารของคุณเนี่ยจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะผมจะค่อนข้างขัดแข้งขัดขาแล้วก็ในบางคนอาจจะไปเจอกับพวกคลื่นใต้น้ำแล้วก็ทำให้คุณสะดุดกับปัญหาของการงานก็เป็นไปได้แต่ว่าตัวของคุณเนี่ยจะได้รับการผลักดันสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนะผมผู้ใหญ่หนุนหลังนะพูดง่ายๆนะผมผู้ใหญ่หนุนหลังชาวราศีธนูแต่พวกเพื่อนร่วมงานเนี่ยจะค่อนข้างหมั่นไส้แล้วก็อิจฉาริษยาคุณก็เป็นไปได้ทำให้บางครั้งเนี่ยคุณเหมือนกับต้องแบบแบกรับปัญหาอยู่คนเดียวก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาวราศีธนูนะครับว่าเดือนมีนาคมนี้คุณจะเป็นยังไงอีกนะครับ การงานของคุณจัดว่ามาแบบว่ามาดีมากเลยนะครับผมในช่วงผ่านต้นเดือนที่คุณมีปัญหาสักหน่อยนะผมไม่ว่าจะเป็นปัญหากับคนรอบข้างหรือปัญหาอะไรที่มันสะดุดหรืออะไรต่างๆนานาก็ตามนะผมแต่พอเข้าสู่กลางเดือนปุ๊บนะครับผมโหงานของคุณจะหลั่งไหลมาเทมาเลยนะครับผมอย่างที่บอกนะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างจะให้การผลักดันสนับสนุนนั่นแหละครับผมเพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องไปกลัวเลยนะแล้วที่สำคัญเนี่ยคุณจะมีสมองคุณจะเปิดมากๆซะด้วยนะครับผมว่าเป็นตัวเมจิเชียนเข้ามากำกับนะครับผมแปลว่าคุณจะสามารถจัดการวางแผนได้เป็นอย่างดีแล้วก็ไม่กลัวการแบบว่ายังไงครับไม่กลัวพวกขึ้นเต้นน้ำหรือไม่กลัวอะไรต่างๆนานาเลยนะคุณจะรู้ทันไปหมดเลยนะครับผมจะเป็นช่วงที่สมองคุณเปิดกว้างมากๆแล้วก็เป็นช่วงที่งานของคุณจะหลั่งไหลมาแบบไหลมาเทมาเลยนะผมเพราะฉะนั้นเตรียมกายเตรียมใจไว้ให้พร้อมนะครับผมและจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจะมีทิศทางการงานที่ไปได้ดีมากๆเลยนะผมในบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นได้แบบได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะได้รับการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้เช่นกันด้วยนะผมถือว่าดวงการงานดีมากๆนะผมถึงแม้จะโดนขัดแข้งขัดขา ไปบ้างในช่วงต้นเดือนก็ตามแต่คุณจะกลับมาดีได้อย่างรวดเร็วนะผมส่วนหนึ่งก็มาจากความชาญฉลาดในการจัดการในการแก้ไขปัญหาของคุณด้วยนั่นแหละครับผมทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นในความสามารถของคุณแล้วก็บางทีอาจจะได้รับข่าวดีอาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือปรับเงินเดือนขึ้นด้วยก็เป็นไปได้ด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีธนูนะครับถือว่าเกณฑ์การงานอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับผมถึงอาจจะโดนขัดแข้งขัดขาไปบ้างก็ตามนะครับต่อไปนะครับผมมาดูเกณฑ์การเงินของชาวราศีธนูในเดือนมีนาคมนี้กันบ้างนะครับผมขอดวงการเงินของชาวราศีธนูนะครับในเดือนมีนาคมนี้นะครับผม ขอดวงการเงินของชาวราศีธนู ในเดือนมีนาคมนี้นะครับผม เกณฑ์การเงินของชาวราศีธนูนะครับผมในช่วงประมาณปลายเดือนกุมภาในการเงินของคุณเนี่ยมีลักษณะของการที่เหมือนจะพักพอสมควรนะรายได้ขาดหายมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมถึงจะมีรายได้เข้ามาบ้างก็ตามนะผมเพราะมี Chariot มากำกับนะครับผมในบางคนอาจจะได้เงินจากแดนไกลก็เป็นไปได้นะผมหรืออาจจะได้เงินจากคนในเครื่องแบบ หรืออาจจะมีลักษณะที่การเงินเข้านะผมไม่ใช่เงินไม่เข้านะแต่เงินของคุณก็ไม่ได้เข้ามาเพียงพอกับค่าใช้จ่ายสักเท่าไหร่นะผมเพราะมีตัวสี่ดาบขึ้นมากำกับนะครับผมแปลว่าเงินเนี่ยค่อนข้างจะขาดมือในบางวันเหมือนกันนะครับผมเหมือนกับรายได้เนี่ยไม่ค่อยจะพอกับรายจ่ายสักเท่าไหร่ในช่วงประมาณปลายเดือนกุมภานะรายจ่ายค่อนข้างจะเข้ามาเยอะนะถึงจะมีรายได้เข้ามามากพอสมควรก็ตามนะผมทำให้คุณมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะตึงมือแล้วก็ช็อตมากพอสมควรนะครับในช่วงประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมแต่พอเข้าสู่ในช่วงต้นเดือนมีนาคมนะผมการเงินของคุณจะกลับมาอยู่ในที่ในทางของมันได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะผมคุณจะได้รับการเงินแบบว่าค่อนข้างที่จะเข้ามาแบบไม่ขาดมือเหมือนกับช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์สักเท่าไหร่นะครับผมอาจจะมีลักษณะของตัว justice นะครับผมซึ่งหมายถึงว่าความถูกต้องถูกที่ถูกเวลานะผมแล้วก็ขึ้นมาคู่กับตัว Page of Pentacles นะครับผมแปลว่าการเงินของคุณเนี่ยจะมีทิศทางที่เริ่มเข้ามาแล้วนะรายได้เริ่มเพียงพอกับค่าใช้จ่ายเลยนะครับผมหลังจากที่มันมีภาวะของการช็อตแล้วก็ตึงมือมากพอสมควรในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมพอเข้าสู่ช่วงต้นเดือนมีนาคมรายได้ของคุณเนี่ยจะกลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็เข้าสู่ในช่วงกลางเดือนโอ้โหเงินจะเข้ามาสะพัดเลยนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่ประมาณช่วงกลางเดือนมีนาคมนะครับผมมาเป็น10เหรียญเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเงินของคุณเนี่ยจะถือว่าค่อนข้างจะมาดีถึงดีมากๆแล้วก็เงินจะเข้ามาแบบหลั่งไหลไม่ขาดมือเลยนะครับประมาณช่วงกลางๆเดือนเลยนะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเตรียมตัวรับออเดอร์ใหญ่ได้เลยนะครับผมสำหรับช่วงกลางเดือนมีนาคมนี้ที่จะถึงนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาวราศีธนูนะว่าเกณฑ์การเงินของคุณจะเป็นยังไงอีกนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับผม ค่อนข้างจะเข้ามาเยอะเลยนะครับผมช่วงพอผ่านกลางเดือนเขาขึ้นไปนะออนไลน์จ่ายของคุณเนี่ยแทบจะภาวะของการตึงมือหรือคุณอาจจะไปเจอการตึงมาในช่วงปลายเดือนกุมภาก็เป็นไปได้นะทำให้คุณมีการระมัดระวังในการใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงนะแล้วก็รายรับของคุณเนี่ยจะไหลมาเทมาเลยนะครับผมทั้งจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งจาก ลูกค้านะถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะผมจะไหลมาเทมาแล้วก็ดวงการเงินของคุณเนี่ยจะจัดว่าเพียงพอกับค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำให้ครอบครัวของคุณเนี่ยมีความสุขได้เลยนะผมในช่วงกลางๆเดือนนะดวงการเงินจัดว่าดีถึงดีมากๆนะผมมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่มีเกณฑ์จะได้รับออเดอร์ใหญ่ๆจากลูกค้าหรือจากเจ้านายเนี่ยอาจจะมีการปรับเงินเดือนขึ้นให้คุณก็ได้เพราะว่ามันสอดคล้องกับดวงการงานการงานของคุณก็กำลังจะรุ่งมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะผมเพราะฉะนั้นอาจจะส่งผลมาถึงดวงการเงินของคุณได้รับการปรับเงินเดือนขึ้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันในเดือนมีนาคมนี้นะครับผมเตรียมรับข่าวดีทางการงานและการเงินนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูดวงความรักของชาวราศีธนูกันบ้างนะผมว่าดวงความรักของชาวราศีธนูในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นยังไงนะครับขอดวงความรักของชาวราศีธนู ในเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของชาวราศีธนู ในเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะครับผมโหดวงความรักของชาวราศีธนูในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคุณมีลักษณะของการที่ทะเลาะกันค่อนข้างจะใหญ่โตเลยนะครับผมมาเป็น The Tower เลยนะครับผมแล้วก็ขึ้นมาคู่ขาห้าไม้เท้าอีกต่างหากนะผมมีลักษณะของการที่ต้องปรับความเข้าใจกันอย่างรุนแรงหรือในบางคนอาจจะไปเจอเรื่องไม่คาดฝันอะไรก็เป็นไปได้นะผมหรือในบางคนเนี่ยทะเลาะกันถึงขั้นเกือบจะได้เลิกกันเลยก็เป็นไปได้นะเพราะเป็น Tower เนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะไม่ได้ทะเลาะกันแบบว่าอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วผมจะเป็นการทะเลาะกันแบบ แทบจะบ้านแตกเลยนะครับผมจะมีเรื่องอะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณและคนรักของคุณแล้วทำให้ค่อนข้างจะปั่นป่วนค่อนข้างที่จะมีปัญหาเข้ามากับชีวิตรักคุณเป็นอันหนักหนาสาหัสพอสมควรเลยนะในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ก่อนที่จะเข้าสู่เดือนมีนาคมนะครับผมแต่พอเข้าสู่ต้นเดือนมีนาคมถ้าคุณผ่านมันไปได้นะผมถ้าคุณไม่ตัดสินใจที่จะแยกทางจากกันนะครับผมเพราะอย่างที่บอกว่าน่าจะทะเลาะกันใหญ่โตมากพอสมควรนะแต่ถ้าคุณผ่านมันไม่ได้นะผมในช่วงประมาณต้นเดือนมีนาคมความรักของคุณจะเป็นไปในทางที่ดีได้มากขึ้นนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะทะเลาะกันจนถึงขั้นที่แบบว่าเฮ้ยอยู่กันคนละมุมไหมหรือว่าเราอาจ จะต้องแบบว่าจัดสรรเวลาแบบว่าอะไรครับไม่ต้องแบบว่าคลุกคลีกันมากก็เป็นไปได้นะผมอาจจะแบบว่าอาจจะเป็นต่างคนต่างอยู่ไปสักพักนึงก่อนจะดีไหมก็เป็นไปได้นะเพราะมีไพ่ของตัว8ไม้เท้าขึ้นมากำกับด้วยนะผม8ไม้เท้านี่หมายถึงว่าการที่อาจจะไม่ได้มีเวลาให้กันมากหรืออาจจะอยู่กันคนละมุมก็เป็นไปได้แต่ความรักของคุณจะดีขึ้นนะครับผมอาจจะไม่ถึงขั้นเต็มร้อยแบบรักกันหวานแหววแต่มันก็จะเป็น9เต็ม10นะครับผมมันจะมีการปรับความเข้าใจกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีลักษณะของการที่เหมือนกับ จะใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์นะครับผมหลังจากที่คุณดูเดือดกันมาแล้วคุณทะเลาะกันมาโอ้โหค่อนข้างจะบ้านแตกสาแหลกขาดเลยนะครับผมแต่พอผ่านเข้าสู่เดือนมีนาคมเนี่ยทิศทางความรักของคุณจะเป็นไปได้ดีมากขึ้นและในบางคู่เนี่ยอาจจะถึงขั้นที่จะต้องแบบว่าพักกันคนละมุมหรือว่าอาจจะต้องอยู่ห่างกันก่อนสักพักหนึ่งนะครับผมเพื่อปรับความเขาเรียกว่าอะไรครับปรับความเข้าใจหรือปรับความสัมพันธ์กันก็เป็นไปได้นะผมอาจจะเป็นช่วงที่คุณปรับความสัมพันธ์กันแบบว่าค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสนะครับผมแต่ถามว่าเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนจะเป็นยังไงนะผมคุณจะพูดคุยกันได้เข้าอกเข้าใจมากขึ้นนะเป็นตัวสองไม้เท้านะผมคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่จำเป็นต้องมานั่งทะเลาะอะไรกันเลยต่างฝ่ายต่างก็ยังรักกันดีอยู่นะใช้เหตุใช้ผลกัน มากกว่าใช้อารมณ์จะดีกว่าไหมแล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็ยังอยากที่จะเป็นคนข้างกายซึ่งกันและกันอยู่นะครับผมอาจจะเป็น2ไม้เท้านะจะมีการพูดคุยกันได้เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็จะมีการใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์มากขึ้นนะครับผมในช่วงกลางๆเดือนมีนาคมนะขอให้มันผ่านในช่วงวิกฤตที่คุณทะเลาะกันใหญ่โตในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์มาให้ได้ก่อนนะครับผมแล้วความรักของคุณจะมีทิศทางที่ไปได้ดีมากขึ้นแล้วก็พูดคุยกันได้เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นในเดือนมีนาคมนี้นะครับสำหรับคนมีคู่สำหรับชาวราศีธนูนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาวราศีธนูว่าดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงอีกนะครับ นี่แหละครับผมดูท่าทางชาวราศีธนูจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ยอมกันนี่แหละครับผมจะเป็นลักษณะของการที่ขัดแย้งแบบว่าเหมือนกับใช้อารมณ์มากกว่าใช้เหตุผลนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจตัวเองเอาแต่ใจตัวเองเนี่ยของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มากเกินไปนะผมหรือในบางคน5ดาบเนี่ยอาจจะมีปัญหาขัดแย้งเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับผมเพราะ5ดาบเนี่ยจะแปลความหมายได้ไม่เป็นการขัดแย้งระหว่างคู่กันและกันก็จะเป็นการขัดแย้งไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ไปเลยก็เป็นไปได้นะผมในบางคู่เนี่ยอาจจะไปเจอศึกนอกนะครับผมเข้ามาทำให้กระทบชิ่งกับความสัมพันธ์นะครับผมหรือแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่คุณจะเจอกันนะครับผมก็คือเรื่องของการที่ตามจิกตามตื้อกันมากเกินไปแล้วตามจิกตามตื้อตามหึงตามหวงแล้วก็ทำให้เกิดความอึดอัดเกิดความรู้สึกไม่เข้าใจกันนี่แหละครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะในบางคู่เนี่ยอาจจะแยกกันไปคนละมุมก่อนนะครับผมเหมือนกับพักกันก่อนนะแต่ว่าไม่ได้เลิกกันนึกออกไหมครับอาจจะบอกว่าเฮ้ยขอถอยห่างขอแบบว่าอยู่กันคนละมุมไปก่อนดีไหมเพราะถ้ายังอยู่ด้วยกันไปเนี่ยก็มีปัญหานะแต่คุณจะมีทิศทางความรักที่ไปกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมอย่างที่บอกนะเริ่มที่จะปรับความเข้าใจกันเริ่มที่จะลดการใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันลงนะครับผมลดความหึงหวงหรือว่าลดอะไรต่างๆลงนะครับผมแล้วก็จะมีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์กันไปได้ดีมากขึ้นนะครับผมเป็น Knight of Wands แล้วก็ไพ่บทสรุปของคุณเนี่ยเป็น2ไม้เท้านะแต่ปัญหาถึงกับจะเคลียร์กันได้หมดจดเลยไหมก็ยังไม่ขนาดนั้นนะครับผมเพราะภาวะของการที่ทะเลาะกันเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่โตแล้วก็หนักหนาสาหัสมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะใหญ่ๆนะครับสำหรับชาวราศีธนูแต่ความรักของคุณจะดีขึ้นแน่นอนในเดือนมีนาคมนี้นะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับ อ่ะมาดูดวงคนโสดของชาวราศีธนูกันบ้างนะผมดวงคนโสดของชาวราศีธนูเนี่ยดวงความรักของคุณไม่ค่อยจะดีเอาซะเลยนะผมตั้งแต่ประมาณช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะผมใครเข้ามาก็สร้างความปั่นป่วนสร้างความวุ่นวายให้กับคุณซะมากกว่านะผมไม่ไปคบกับใครเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะเจอคู่แข่งอาจจะเจอว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วหรืออาจจะเจอการขัดขวางจากผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะเจอเรื่องอะไรต่างๆทำให้คุณไม่สามารถไปกันต่อกับใครได้เลยนะผมจะเป็นช่วงที่ดวงความรักค่อนข้างจะวุ่นวายสับสนแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่มีใครที่ผ่านเข้ามาฝ่าด่านคุณมาได้เลยนะผมจะมีแต่เรื่องนะพอสมมติคุณเป็นผู้ชายนะคุณไปจีบใครเอ้าเดี๋ยวก็เจอปัญหา เจอเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ากับเขาไม่ได้บ้าง เจอเรื่องของมือที่สองมือที่สามอะไรต่างๆนานาปั่นป่วนชวนทะเลาะโอ้โหอะไรต่างๆนานาหนักหนาสาหัสมากพอสมควรเลยนะครับสำหรับดวงความรักของชาวราศีธนูนะถามว่าต้นเดือนดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นนะครับผมเหมือนจะมีใครเข้ามาหาคุณเหมือนกันนะครับผมเหมือนจะมีคนที่คุยกันได้ถูกอกถูกใจ แต่ก็มาหายหายแล้วผมไม่ค่อยจะสม่ำเสมอนะเหมือนกับว่าเฮ้ยคุยกันเอ้าเดี๋ยวสักพักนึงเอ้าทำไมหายไปซะอย่างนั้นนะครับผมดวงความรักของชาวราศีธนูช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยจะดีเอาซะเลยนะผมแล้วก็น่าจะเป็นไปต่อเนื่องจนถึงเดือนประมาณกลางๆเดือนเลยนะ อย่างที่บอกว่าคุณไปชอบใครเขาก็ไม่ชอบคุณ คนที่คุณไม่ชอบก็กลับไม่ชอบคุณซะอย่างนั้น แล้วก็ในบางคนก็อย่างที่บอกอาจจะเจอปัญหาเรื่องระยะทาง แต่ถามว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณไหมสำหรับชาวราศีธนูก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะผมแต่อย่างที่บอกคุยกันได้สักพักหนึ่งเอ้าเดี๋ยวมีเหตุเดี๋ยวมีอะไรทำให้ต้องคุยไม่ได้ ไปอย่างเงี้ยประจำประจำนะครับผมดวงความรักถือว่าค่อนข้างจะไม่ค่อยจะดีเอาสักเท่าไหร่นะครับสำหรับชาวราศีธนูแล้วก็เป็นช่วงที่คุณโฟกัสกับการทำงานกับการหาเงินจะดีกว่านะเพราะดวงการงานการเงินของคุณเนี่ยจัดไว้อยู่ในเกณฑ์ดีมากๆนะแต่ดวงความรักไม่ค่อยจะเปิดเอาซะเลยนะผมสำหรับชาวราศีธนูนะไม่เจอกับเรื่องของความแบบว่า พ่อแง่แม่งอนกันเอาชนะค้าคานกันก็อาจจะเจอปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้นะผมว่าดวงความรักจัดว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะในเดือนมีนาคมนี้นะครับผมถ้าคิดจะมีใครเนี่ยอาจจะต้องให้เลยเดือนมีนาคมนี้ไปก่อนจะดีกว่านะครับสำหรับชาวโสดสำหรับชาวราศีธนูนะครับ ช่วงนี้ก็ทำงานหาเงินหาทองไปก่อนนะครับเพราะดวงการงานการเงินของคุณจัดไว้อยู่ในเกณฑ์ดีนะสำหรับชาวราศีธนูแต่ดวงความรักเนี่ยไม่ถือว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เอาซะเลยนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับแล้วสำหรับในวันนี้ก็จบคำทำนายของชาวราศีธนูเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ใครชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ